สวัสดีทุกคนเด้อแกเอ้ยวันนี้ใครอยากมีองุ่นลูกๆบ้านแบบเนี้ยเห็นไหมนี่ลูกๆบ้านแบบนี้ นี่ใครอยากมีอย่างนี้นะมาวันนี้มีกิ่งพันธุ์ มาแบ่งมาขายให้ อันนี้ก็ส่งเขา20กว่ากิ่งนี่ทุกคนนี่กิ่งพันธุ์เป็นแบบไหนบางคนสนใจวันเนี้ยงามมากเที่ยวนี่งามจริงนี่เห็นไหมเป็นกิ่งตอนกิ่งตอนตอป่าจะเป็นใบแบบนี้แต่อันนี้คือกิ่งตาดีที่เราเอามาติดอันนี้จะเป็นสีเขียว ตัวนี้จะเป็นรุ่นผลิตนะทุกคนนี่สีเขียวนี่ใบมันจะต่างกันนะตอป่าก็กิ่งตาดีนะทุกคนนี่นะ ฝากนี่ใครอยากมีลูกๆบ้านแบบนี้เห็นไหมนี่แล้วก็นี่ใครถามว่าปลูกยังไงนี่แกเอ้ยนี่ นี่ฉันปลูกข้างกำแพงแกดูมันปลูกไม่ยากแต่ว่านี่เห็นไหมปลูกข้างกำแพงให้มันขึ้นไปแต่ว่าตอนเลี้ยงให้มันขึ้นไปนะมันจะมีเทคนิคนิดหน่อยไม่ใช่เทคโนเป็นเทคนิค <laughs> มาเนี่ยมาดูนี่เดี๋ยวใครถามหาลูกมันนี่ ลูกมันมีแกเอ้ยแต่ว่าลูกมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไรเพราะเราเองไม่ได้ฉีดยาอะไรมากมายนี่นี่ทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่ลูกมันเห็นไหมกินได้เลยนี่ซุกแล้วนี่กินได้เลยนี่เห็นไหม แล้วก็เนี่ยมันก็จะดกแกเอ้ยดกใหญ่ใบดก แกเอ้ย นี่มันจะไปออกลูกในรถแหละเห็นไหม แต่ที่จริงอ่ะฉันให้มันไปติดลูกอยู่ข้างบนทุกคนใครที่อยากดูว่ามันติดลูกยังไงก็ ไปดูคลิปเรียนดูคลิปนี่ต้นนี่เห็นไหม ต้นนี่ขึ้นข้างบนเห็นไหมต้นนี่หนึ่งต้นที่เคยให้ดูคลิปมาทุกคนแต่ก็มาดูนี่ทุกคน เราจะได้ร่มแบบนี้เลย แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นลูกเป็นถ้าเป็นน้อยทุกคนเห็นไหมลูกมันมีซ่อนอยู่ในใบแต่ฉันจะให้มันไปติดลูกอยู่บนบ้านใครที่มีคลิปอยากเห็นว่าลูกติดยังไงเรียนคลิปดูนี่ทุกคนกิ่งพันธุ์ นี่ งามๆเลยน่าจะมีประมาณ80กว่ากิ่งอ่ะทุกคนเพราะว่าก็บวกลบคูณหารคนที่สั่งใบดาเนี่ยงามๆนะทุกคนใครอยากปลูกองุ่นอยากมีองุ่นไปกินก็ช่วงนี้หน้าฝนแนะนำให้เริ่มปลูกได้เลยนะครับใครอยากมีกิ่งองุ่นให้ปลูกก็ไปปลูกไว้เป็นร่มเงาก็ ทักมาได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ